สวัสดีค่ะ พบเจอนะคะกันเช่นเดิมเช่นเคยกับแม่กวานน้องไอด้านะคะ ช่องน้องไอด้านะคะ แสนซนกับพี่นำโชคนะคะ โอ้ยลูกสาวทักทายใหญ่เลยนะคะแล้วแม่เอากล้วยให้ อืม นี่นะคะพ่อควานนะคะเพิ่งกลับมานะคะจากตัดอ้อยนะคะ ทำความสะอาดให้น้องอยู่ วันนี้สายหน่อยนะคะเพราะว่าไปตัดอ้อยนะคะให้พังฟ้าใสพี่นำโชคน้องไอด้านะคะ อร่อยไหมด้า กินกล้วยแล้วหนีเลยนะคะได้ได้กล้วยแล้วหนีเลยดูสิคะดูสิคะ วันนี้นะคะบรรยากาศเย็นๆลมพัดสบายๆนะคะ แดดก็จ้าเสียเหลือเกิน อ้าวหันไปไหนอ่ะ สวัสดียามเช้านะคะ กับน้องไอด้า เช่นเดิมเช่นเคย กินแล้วก็นอนนอนแล้วก็กิน หน้าที่ของหนูมีแค่นี้ พ่อควานจะโยนหญ้าให้น้องอีก โอ้ยดูพ่อควานนะคะจัดหนักจัดเต็ม ให้น้องไอด้า ทั้งหญ้าทั้งอ้อยนะคะ เดี๋ยวพ่อควานจะไปทำความสะอาดให้พี่นำโชคกับพังฟ้าใสต่อ เดี๋ยวน้องไอด้าอยู่กับแม่นะ ชิวๆสบายๆค่ะพามาดูน้องไอด้ายืนกินหญ้าธรรมดาธรรมดานะคะ อืมสองอย่างไม่พอพ่อควานบอกว่าสองอย่างไม่พอ มีต้นกล้วยมาเสริมอีกจ้าโอ้ยดูมีดนะคะ คมมาก ดูไอด้าเลือกกินอะไรอ่ะดูดูค่ะดู แล้วขอต้นกล้วยก่อนก็แล้วกัน โอ้ยดูค่ะดูค่ะ เคี้ยวน้อยๆขนายน้อยๆนะคะงัดอีกแล้ววันนี้ ต้นเท่าขานะคะ แกะเหลือเท่าแขนนะคะ โอ้ยเสียงน้องกัด คือสิแสบคักเนาะ ดูนะคะ แกะออกหมดแล้ว โอ้ย ช้างบางเชือกนะคะ เขาจะไม่ใช้งานะคะ หรือใช้ขนาย แต่เขาจะใช้เท้านะคะ เพื่อเป็นการแกะ แต่สำหรับน้องไอด้านะคะ น้องจะใช้ เขี้ยวหรือว่าขนายของน้องนะคะ แกะ ถ้าเป็นพังฟ้าใสนะคะ ฟ้าใสจะใช้เอ่อ เล็บเท้านะคะ เล็บขา เพื่อทำการแกะนะคะ ดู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  โอ้ย สิยกสูงแต่สู ยกต่ำๆก็ได้ น้องไอด้า ต้นเท่าขาแกะเหลือเท่าแขนนะจ๊ะ เวลาเข้าปากก็เหลือเท่านิ้ว แม่ควานนะคะ ช่องน้องไอด้านะคะ ครอบครัวน้องไอด้านะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะ แม่แม่ เอฟ ซี นะคะ ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปของน้องนะคะ คลิปของครอบครัวน้องไอด้านะคะ แล้วก็กดติดตามกดแชร์ให้นะคะ แม่ควานต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ แล้วที่เอ่อคอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจนะคะ ให้น้องไอด้านะคะ คุณแม่ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ ทุกคอมเมนต์นะคะ ทุกกำลังใจนะคะ ที่ส่งมาให้น้องไอด้านะคะ ทำให้ครอบครัวของ เรานะคะ ได้มีกำลังนะคะ ที่จะ ทำคลิปต่อๆไปนะคะ ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ ที่เอ่อกดติดตามให้นะคะ ขอบคุณจากใจจริงๆนะคะ นะคะ น้องแก่นะคะ ต้นเท่าแขน เหลือเข้าปากนี่เท่านิ้วนะจ๊ะ อร่อยไหมลูก ฮะน้องไอด้า ดูแต่ดูแค่ท่ากินนะคะ ดูแค่การเคี้ยวก็รู้ว่าอร่อยแค่ไหนนะคะ นะคะ ต้นกล้วยจะอร่อยกว่าต้นอ้อยหรอ ตั้งแต่นะคะพ่อควานฟันอ้อยมาให้ ฟันกล้วยนะคะ มาให้ต้นกล้วยมาให้นะคะ น้องก็กินแต่ต้นกล้วยเลย ทุกท่านนะคะเห็นน้องไอด้ากินแล้วหิวกันหรือเปล่าเอ่ย เช้านี้นะคะบรรยากาศเป็นยังไงบ้างเข้ามาทักทายนะคะคุยกันได้นะคะ ส่วนที่นี่นะคะตอนนี้นะคะลมนะคะ ถึงว่าแดดจะร้อนนะคะ แต่ว่าลมพัดนะคะ วันนี้นะคะบรรยากาศวันนี้ถือว่าดีมากนะคะแต่ดูรอบบ่ายไม่รู้จะเป็นยังไง วันนี้คุณแม่ได้ไปทักทายน้องอรินแล้วนะคะโอ้ยสนมากเลยค่ะ สนเหมือนน้องไอด้าเลย หิวกันหรือยังคะหิวกันหรือยังแม่ควานเห็นน้องไอด้ากินแม่ควานก็หิวแล้ว น้องกินได้อร่อยมากๆนะคะเสียงเคี้ยวนะคะ ดังกรอบกรอบเลยจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะช่องใหม่ช่องนี้นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ควานน้องไอด้านะคะ พ่อควานและช้างทุกๆเชือกนะคะให้มีกำลังใจนะคะ กับการดำเนินชีวิตต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้นะคะแม่ควานต้อง อ ขอลาไปก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะพูดผิดพลาดประการใดแม่ควานต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะจ๊ะ สำหรับวันนี้แม่ควานน้องไอดานะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายจ้า